ไม่ดีนะครับอย่าทำนะครับ ส่งตัวแทนเข้ามานะครับขอให้ท่านหยุดด้วยนะครับเดี๋ยวจะเป็นตัวแทนของท่านนะครับ สื่อมวลชนนะครับออกซ้ายขวาไปเลยครับ ออกจากผิวถนนทั้งนั้นสื่อมวลชนให้ออกจากผิวถนนใครอยู่บนผิวถนนจับกุม ใครอยู่บนผิวถนนจับกุม สื่อมวลชนขึ้นไปอยู่ซ้ายขวา สื่อมวลชนขอประชาสัมพันธ์ให้อยู่ซ้ายขวานะครับ ใครยังอยู่ในแนวผิวถนนถือให้จับกุม ขณะนี้กำลังตำรวจอีกส่วนหนึ่งนะครับมาถึงกองสลากแล้วนะครับทุกตัวมาถึงกองสลากแล้วนะครับไม่ต้องห่วง ถ้าใครฝ่าฝืนจับกุมทุกคน ประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องให้ท่านเดินทางกลับบ้าน นะครับ ให้ท่านเดินทางกลับบ้านเวลานี้ นะครับ พี่น้องประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องให้เดินทางกลับบ้าน นะครับพี่น้องสื่อมวลชนให้อยู่บน เดินทางไว้ทางซ้ายมือ อย่าว่างของจับกุม ทางซ้ายมือ ข้างหลังตามมาข้างหลังเดินตามมารักษาแนวไว้ รักษาแนวไว้เข้ากันทางซ้ายเร็วเข้าไปเร็วไปเข้าตรงนี้
ดูนะคะทุกคน
ข่าวถอยไปนักข่าวถอยไปนักข่าวถอยเมตรหน้าเดิน
ขณะนี้เนี่ย
ไปอย่างบ้านของนะครับใครได้จับได้จับ
ตอนนี้นะครับชุดควบคุมฝูงชนนะครับก็จะกระชับพื้นที่บริเวณหน้าศาลฎีกานี้นะครับ
แนวรั้ว เลยแนวรั้วหน้าเดิน
มีพระมาด้วยนะครับมีพระมาด้วยนะครับ
ใครขวางจับกุมดำเนินคดี
พวกกูชนะเมื่อไหร่พวกมึงโดนประหารหมดแน่ ตำรวจกระชับพื้นที่นะครับตอนนี้
ทั้งหมด20 เมตรหน้าเดิน ขวาเลยนะครับทั้งหมดหน้าเดิน
โอเค
ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ถอยร่นออกแล้วนะครับ
รักษาแนวไว้รักษาแนวไว้ เดินไปอีก20 เมตรหน้าเดิน สื่อมวลชนเดินออกไปนะครับ หนุนตอนนอกไว้นะครับ ดีนะรักษาแนวไว้ พี่น้องให้กลับบ้านนะครับที่เหลือให้กลับบ้านนะครับสื่อมวลชนให้หลบไปด้านข้างให้หมดนะครับ
บริเวณถนนราชดำเนิน ตอนนี้นะครับมีการเกิดขึ้นการชุลมุนนะครับ
ช่วยกันดูแล นะครับ จับได้ ถ้ามีอาวุธจับได้เลยนะครับ ทำความสังเกตดูด้วย คุณตัวมาถึงกองสลากแล้วนะครับไม่ต้องห่วง ถ้าใครฝ่าฝืนจับกุมทุกคน ประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องให้ท่านเดินทางกลับบ้าน นะครับ ให้ท่านเดินทางกลับบ้านเวลานี้ นะครับ พี่น้องประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องให้เดินทางกลับบ้าน
ตำรวจใช้หรือใครใช้ ตำรวจใช้หรือใครใช้
สื่อมวลชนนะครับออกซ้ายขวาไปเลยครับ ออกจากผิวถนนทั้งนั้นสื่อมวลชนออกจากผิวถนนใครอยู่บนผิวถนนจับกุม ใครอยู่บนผิวถนนจับกุม สื่อมวลชนขึ้นไป อยู่ซ้ายขวา สื่อมวลชนขอประชาสัมพันธ์ให้อยู่ซ้ายขวานะครับ ใครยังอยู่ในแนวผิวถนนถือให้ ลุยไปจับไป ลุยไปจับไป ทางซ้ายดูทางซ้ายด้วยลุยไปจับไป ทางซ้ายทางซ้ายตัววุฒิไปดูด้วย ยิงครับ ด้านหลังมีคนมาช่วยนะ รักษาไว้ตรงนี้ ทางซ้ายหยุดรอ ซ้ายหยุดรอ เอา เหล็กเก็บ เข้าด้านข้าง ทั้งหมดทั้งหมด ขวาไปเลี้ยวขวาไปดันเลี้ยวขวาไป ดันเข้าไป ด้านหน้าเนี่ยเข้ามาเลยเลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวาไป เลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ไปเลยทางขวา ทางเข้าไปเลยทางเข้าไป ดันเข้าไป ดันเข้าไป
ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ขอนะครับได้ กึ่งกำลังนะครับอยู่บริเวณนี้แล้วนะครับ หรือ การกระชับพื้นที่นะตรงนี้นะครับ มีการยิงอีกแล้วนะครับไม่รู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นใครนะครับ รถใครนะคุณแจงอยู่
เหมือนลูก นะลูกจงรักกันนะประเทศชาติไม่ใช่ของใคร ของพี่น้องประชาชน77จังหวัด รักกันนะลูก รักกัน รักกันนะลูกดีกันนะลูกมีศีลนะลูกมีศีลนะลูกศีลห้าก็ได้ไอ้ศีล327ข้อมันยาก
At least the five precepts.
นะลูก ขอบคุณนะลูก
Lady is still standing,
ให้ทำความดีมีศีลกันนะลูก
wearing the middle-aged lady.
ฮะทำไมเหรอจะต้องทำกันฆ่ากันนรกมีจริง
Hell is true.
นรกมีจริงลูก
It's just a lone demonstrator now,
เชื่อไหม ยังอยู่ในขุมนรกยังมีเลยพวก
surrounded
โกงกินบ้านกินเมืองอะ
by press corps.
ทำกับประเทศชาติอะมันบาป
โทษทีโทษ